วันนี้พี่ชมพู่จะมาทาครีมบำรุงให้ดูนะคะ เป็น day cream นะคะ ก่อนออกจากบ้านตอนเช้าในทุกๆวันนะคะ ชิ้นแรกที่พี่ชมพู่จะทาเป็นการใส่เกราะป้องกันให้ผิวที่ดีที่สุดนะคะ ด้วยครีมกันแดดทองคำ เป็นครีมกันแดดผสมอนูทองคำบริสุทธิ์ SPF 50 PA +++ เป็นครีมกันแดดที่บำรุงไปในตัวด้วยนะคะ เนื้อครีมเป็นสีเบจนะคะ เกลี่ยง่ายนะคะ ซึมไวไม่เป็นคราบนะคะ ไม่เยิ้มไม่มันไม่อุดตันด้วย
Wow.
ปกป้องผิวจากแสงได้แบบ 360 องศา ทั้งแสง UVA UVB แสงอินฟราเรด แล้วก็แสงสีฟ้า Visible Light จากพวกจอมือถือเนี่ยค่ะ ปกป้องผิวได้แบบ 360 องศา ทุกแสงที่เป็นอันตรายต่อผิวหน้าเลยนะคะ ขั้นตอนที่2เป็นการบำรุงผิวด้วยครีมบำรุงนะคะ พี่ชมพู่เลือก CBD Moisturizer Cream ครีมกัญชงคังเซนนะคะ ครีมกัญชงก็จะช่วยปรับสมดุลให้ทุกสภาพผิวนะคะ เป็นครีมบำรุงเข้มข้น ทาแล้วซึมไว ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะนะคะ CBD Isolate ก็จะช่วยฟื้นฟูผิวเสีย Oligo Hyaluronic Acid ทำให้ผิวฉ่ำน้ำ อุ้มน้ำมากขึ้น 3,220 เท่า สารสกัดจากใบบัวบกก็จะช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ น้ำมันจากเมล็ดดอกทานตะวันก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีวิตามิน E นะคะ ขั้นตอนที่3 หรือชิ้นที่3นะคะ ถือว่าเป็น signature ของคังเซนเลยนะคะ ครีมไข่มุกคังเซน คังเซนเปิดขายมา 30 ปี ยอดขายครีมไข่มุกคังเซนเนี่ยที่เป็น signature เนี่ย 30 ล้านกระปุกเลยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ พี่ชมพู่จะใช้ความร้อนจากฝ่ามือ เพราะว่ามือเราไม่มีรูขุมขนนะคะ ใช้อย่างนี้เลย ทา ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิวเรานะคะ เห็นไหมคะ ขาวออร่าทันทีเลยเห็นไหม ครีมไข่มุกคังเซน จะเป็นผงไข่มุกเกรด A นะคะ ผสมกับ olive oil เท่านั้นเองนะคะ คุณสมบัติเด่นสุดของครีมไข่มุกก็คือเขาจะทำให้ผิวเราขาวใสขึ้น อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ขั้นตอนที่ 4 เป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ ตบท้ายถือว่าตบท้ายนะคะ ด้วย ครีมรองพื้น Flash Control SPF 50 นะคะ เป็นครีมรองพื้นที่ใช้ได้กับทุกเฉดสีผิวเลยนะคะ ช่วยปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็หน้าไม่ drop ระหว่างวัน เป็นการ เตรียมผิวก่อนแต่งหน้านะคะสำหรับพี่ชมพู่นะคะ ชิ้นนี้เลย นี่เลยนะคะ 4 ขั้นตอนที่พี่ชมพู่ชอบใช้ครีมบำรุงของคังเซนนะคะ